بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายหะดีษนะครับจากหนังสือเตาดีอะห์อัลอะห์กามมินบุลูกิลมารอม ครับเราก็ได้มาถึงหะดีษที่45นะครับอันจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ أدار الماء على مرفقيه أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف นะครับรายงานจากท่านจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับจาบิรบุตรของอับดุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า กานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอิซาตะวัดฎะอะดารอัลมาอะลามิรฟะกัย นะครับ เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำน้ำละหมาด นะครับแล้วก็เมื่อมาถึงการล้างมือ อะดารัลมาอะลามิรฟะกัยฮิ ท่านก็ได้ เอาน้ำนะครับ ไหลผ่านข้อศอกทั้งสองข้างของท่านนะครับใน ข้อศอกทั้งสองข้างของท่าน นะเพื่อให้น้ำเปียกทั่ว หะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่ดออีฟนะครับดารจตุลหะดีษอัลหะดีษดออีฟ กอละศอนอานีนะครับ อิหม่ามอัสซอนอานีได้กล่าวเอาไว้ว่าลิอันนะฟีอิสนาดีฮิอัลกาซิมบิน มุฮัมมัดบินอากีลวะฮุวะมัตรูกนะครับก็เพราะว่าในสายรายงานหะดีษบทนี้เนี่ยมีอัลกอซิม นะครับบุตรของมุฮัมมัดบุตรของอากีลเขาเป็นมัตรูกนะครับมัตรูกก็คือคนที่มุตตะฮัมบิลกะซิบถูกกล่าวหาว่าเป็นคนโกหก วะดะอะฟูอะห์มัดวะบนุมะอีนวะกอยรุฮุมาแล้วก็อิหม่ามอะห์มัดแล้วก็อิบนุมะอีนแล้วก็คนอื่นๆนะครับ บอกว่าเขาเป็นคนดออีฟนะครับ วะซอรฮะบิตอฟิลหะดีษญะมาอะมินัลฮุฟฟาซนะครับแล้วก็ยังมี บรรดานักหะดีษกลุ่มหนึ่งนะครับบอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟ กัลมุนซิรีวะอิบนุศอลาห์วันนะวะวีวะฆอยรุฮุมเช่นอัลมุนซิรีแล้วก็อิบนุศอลาห์แล้วก็ อันนะวะวี แล้ววะฆอยรุฮุมและคนอื่นๆนะครับดังนั้นอุลามะส่วนใหญ่นะครับก็บอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ ดออีฟ อาจจะมี นักหะดีษบางท่านบอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษฮัสซันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนมากแล้วบอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟ กอลัลฮาฟิซยุกนีอันฮุ มา รอวะฮุมุสลิมอันอบีฮุรอยเราะห์อันนะฮูตะวัดฎออะฮัตตาอัชราฟิลอะดุด กอลาฮะกะซารออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวัดฎอ นะครับ อิหม่ามอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรนะครับท่านได้บอกเอาไว้ว่า มันมีหะดีษที่รายงานโดยบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ เพียงพอจากหะดีษบทนี้แล้วก็หมายความว่าหะดีษที่ซอฮีฮ์ก็มีนะครับ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรนะครับที่ท่านได้เอาหะดีษบทนี้มาเขียนเอาไว้มาเรียบเรียงเอาไว้ในตำราบุลูกุลมารอมของท่านเนี่ย ก็เพื่อที่จะ ได้มานะครับมาบอกถึงว่า ความหมายของมันนั้นมันมีหะดีษอื่นๆหะดีษ ที่ซอฮีฮ์อีกหลายๆหะดีษที่มาสนับสนุน นะครับก็หมายความว่าความหมายของมันนั้นถูกต้องเพราะว่ามีหะดีษซอฮีฮ์อื่นๆนะครับสายรายงานอื่นเนี่ยมายืนยันมารับรองมาสนับสนุน นะครับถึงแม้ว่าในสายรายงานหะดีษบทนี้ นะมีคนที่ดออีฟรายงานอยู่ นะครับดังนั้น ท่านอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรท่านก็บอกว่ายุกนีอันฮุ นะครับพอเพียงแล้วนะครับมารอวาฮูมุสลิมอันอบีฮุรอยเราะห์ นะสิ่งที่อิหม่ามมุสลิมได้บันทึกเอาไว้ที่อันอบีฮุรอยเราะห์ที่ถูกรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะฮูตะวัดฎออะนะครับว่าอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยได้ทำน้ำละหมาด ฮัตตาอัชรฟิลอะดุดนะครับเมื่อมาถึง ทำน้ำละหมาดฮัตตาอัชรฟิลอะดุดนะครับจนกระทั่งไปถึงต้นแขนนะครับทำน้ำละหมาดมาถึงล้างมือแล้วก็ล้างมือไปถึงต้นแขน นะครับ ปราชญ์บางท่านก็บอกว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยจะล้างนะไปจนทั้งถึง รักแร้เลยนะครับแล้วก็คำกล่าวของท่านอบูฮุรอยเราะห์ที่บอกว่า ผู้ใดก็ตามที่สามารถที่จะให้กุรเราะห์ของเขานั้นกว้าง นะครับฟัลยัฟอัลเขาจงทำนะครับเขาจงปฏิบัติก็หมายความว่า ต้องการที่จะให้นูรให้รัศมีบนใบหน้าของเขาบนมือของเขาบนเท้าของเขาให้มันกว้างนะครับดังนั้นเขาก็จง กระทำเถิดก็ทำเวลาทำนั้นละหมาดก็ให้มันเลย ล้างมือก็ให้มันเลยศอกไปเลยแขนไปนะครับไปเลยต้นแขนไปล้างเท้าก็นะเลยตาตุ่มขึ้นไปถึงหน้าแข้งนะก็ประมาณนี้อันนั้นเป็นคำกล่าวของท่านอบูฮุรอยเราะห์เป็นฟัตวาของท่านนะครับเป็นคำวินิจฉัยของท่านแต่ที่ชัดเจนก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้ทำการทำน้ำละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับให้มัน ทั่วถึงให้น้ำมันทั่วถึงนะครับก็มีรายงานหะดีษนะครับที่ว่า ท่านละกีดบุตรของซุบเราะห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวนะครับกุนตุยารอซูลุลลอฮ์ฉันได้กล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ อัคบิรนีอานิลวุดูได้โปรดบอกฉันนะครับถึงการทำน้ำละหมาด ก็ละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า อัสบิกิลวุดู ท่านจงทำน้ำละหมาดให้ทั่วถึงนะครับทำน้ำละหมาดให้สมบูรณ์ วะคอลลิลบัยนัลอัศอบิอะและจงสางนิ้วมือนิ้วเท้า วะบาลิกฟินอิสตินชากและก็จง สูดน้ำเข้าจมูกให้ลึก นะอิลลาอันตะกูนะซออิมานนอกจากว่าท่านนั้นถือศีลอดอยู่ นะครับแล้วหะดีษบทนี้เนี่ย รายงานโดยอิหม่ามทั้ง5นะครับวะซอฮะฮูอัตติรมิซีอิหม่ามติรมิซีบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ใช้ให้ ทำน้ำละหมาดให้ทั่วถึงให้สมบูรณ์นะครับ การ ทำน้ำละหมาดให้ทั่วถึงการทำน้ำละหมาดให้สมบูรณ์นั้นมันเป็นสิ่งวาญิบสิ่งที่จำเป็นนะครับและหะดีษบทนี้นะครับที่ ท่านจาบิรได้รายงานนะครับซึ่งมีสายในสายรายงานเนี่ยมีท่านกอเซมบุตรของอะห์มัด นะครับบุตรของอากินเป็นคนดออีฟนะครับนักวิชาการหะดีษส่วนใหญ่บอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟเพราะในสายรายงานนั้นมีท่านอัลกอซิมบุตรของ มุฮัมมัดนะครับอัลกอซิมบุตรของมุฮัมมัดบุตรของอากินเป็นคนดออีฟนะครับ แล้วก็เชค ฮาฟิซอิบนุฮะญัรที่ท่านนำเอาหะดีษบทนี้มาเขียนเอาไว้ในตำราบุลูกุลมารอมของท่านเนี่ย ก็เพื่อต้องการที่จะให้ได้รับทราบว่า ความหมายของมันนั้นถูกต้องความหมายของมันนั้นมีหะดีษที่ซอฮีฮ์อีกหลายๆหะดีษมายืนยันรับรองมาสนับสนุนนะครับแล้วก็หะดีษบทนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นนัสนะครับเป็นตัวบทในการตัฟซีรนะในการให้ความหมายให้การทำการอธิบายอายะห์อัลกุรอานอายะห์วุดุ นะครับที่บอกว่าวะไอดียะกุมอิลัลมารอฟิกและจงล้างมือของพวกเจ้านะครับอิลัลมารอฟิกไปจนถึงข้อศอก นะครับคำว่าไปถึงข้อศอกในที่นี้ความหมายคำว่าอิลาในที่นี้ความหมายของมันก็คือมานะพร้อมกับก็หมายความว่ามือเนี่ยนะมันหมายถึง ทั้งแขนทั้งข้อศอก แล้วจนกระทั่งว่าเวลาทำน้ำละหมาดแล้วเนี่ยก็ต้อง ล้างไปให้ถึงนะครับล้าง พร้อมกับมือเนี่ยก็ต้องล้างข้อศอกด้วย นะครับถ้าบางคนเข้าใจว่าเอาล้างไปถึงข้อศอกข้อศอกไม่ต้องล้างก็ได้อันนี้ไม่ใช่ นะครับคำว่าอีลาในที่นี้นะครับความหมายของมันแปลว่ามาพร้อมกับล้างมือพร้อมกับข้อศอก ก็คือล้างมือล้างแขนมาถึงข้อศอก นะจนกระทั่งล้างเข้าไปถึงอะไรครับถึงต้นแขนนะตามรายงานของ ท่านอบีฮุรอยเราะห์นะบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษซอฮีฮ์ที่ว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์เมื่อท่านทำน้ำละหมาดนะครับ พอมาถึงล้างมือเนี่ยนะท่านก็ ฮัตตาอัชราฟินอะดุดนะครับท่านจะล้างมือขวาของท่านจนกระทั่งเข้าไปถึงต้นแขน นะเวลาล้างมือซ้ายท่านก็จะล้างไปจนกระทั่งถึงต้นแขนซ้ายนะครับอันนี้คือ หะดีษที่ซอฮีฮ์หะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ แล้วท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็กล่าวว่าฮากาซารอไอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวัดดะเช่นนี้แหละ ที่ฉันได้เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำน้ำละหมาดนะครับ สิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้นะครับก็คือว่าคำว่าอิดาตะวัดดะ ความหมายของในตัวบทนะครับในตัวบทหะดีษ นะครับหะดีษที่45เนี่ย ที่บอกว่าอิดาตะวัดดะ นะเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำน้ำละหมาด ความหมายก็คือ ยะนีชะรออะฟิลวุดูวะวะซอลากัสลุลยะดัยนิ ก็คือเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เริ่มทำการละทำน้ำละหมาดแล้วเมื่อมาถึงล้างมือทั้งสองข้างของท่านนะครับนี่คือความหมายของคำว่าอิซาตะวัดดะ สิ่งที่เราได้รับหะดีษนะครับประการต่อมาก็คือวูจูบุลอิดาร์นะฮะอิดาระติลมา อะลัลมิรฟะกัยนิอินดากัสลิลยะดัยนลิอันนะฮูมาบะกียะตุลยัดวะมุนตะฮาฮาวะกอดกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมมาตะวัดดะ มันตะวัดดะนะฮวะวุดูอีฮาซานะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องให้น้ำนะครับไหลผ่านบนข้อศอกทั้งสอง นะครับก็คือให้น้ำทั่ว ข้อศอกทั้งสอง นะครับ ในขณะที่ทำการล้างมือนะครับก็เพราะว่าข้อศอกนั้นมันถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของมือ นะมันเป็นส่วนหนึ่งของมือ ถ้าใครล้างมือถึงข้อศอกและข้อศอกไม่เปียก ถือว่าการทำน้ำละหมาดของเขานั้นใช้ไม่ได้ นะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านได้สั่งเสียพวกเราได้สั่งใช้พวกเรา ให้ทำน้ำละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับ ล้างมือก็ต้อง นะไปถึงข้อศอก แล้วก็ส่วนหนึ่งจากต้นแขนนี้ก็ต้อง ให้มันเปียก นะครับสิ่งที่มันเป็นวาญิบที่จำเป็นก็คือข้อศอกด้วยต้องล้าง นะส่วนต้นแขนนะครับก็ถือว่า ถ้าเราไม่ได้ล้างตรงต้นแขนก็ถือว่าไม่เป็นไรการทำน้ำละหมาดของเรานั้นใช้ได้ถูกต้องละ แต่ก็มีปราชญ์บางท่านบอกว่าต้นแขนนี่ก็จำเป็นจะต้องล้างด้วย แต่ที่ถูกต้องที่สุดก็คือว่าข้อศอกนะครับถ้าข้อศอกเปียกแล้ว นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับและตรงนี้เนี่ยอยากจะแจ้งให้พี่น้องให้ได้รับทราบว่าบางคนเข้าใจว่าตรงที่ว่า ล้างมือถึงข้อศอกนะครับ บางคนเข้าใจว่าในตอนเริ่มแรกเนี่ยเราได้ล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ3 ครั้งหลังจากนั้นบ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกล้างหน้าพอหลังจากการล้างหน้าเสร็จแล้วเรามาล้างมือถึงข้อศอกบางคนมาเข้าใจว่าล้างก็คือเขาเข้าใจว่าล้างข้อมือถึงข้อศอก บางคนล้างข้อมือถึงข้อศอกเขาเข้าใจว่ามือเนี่ยล้างไว้ตอนแรกแล้ว พี่น้องเพิ่งทราบถึงว่าการล้างมือครั้งแรกนะเริ่มตอนในตอนเริ่มทำน้ำละหมาดนั้นอันนั้นมันเป็นสุนนะ เป็นสุนนะ แต่การล้างมือถึงข้อศอกหลังจากล้างหน้าแล้วมาล้างมือถึงข้อศอกตรงนี้อันนี้มันเป็นฟัรดูเป็นสิ่งวาจิบทิ้งไม่ได้ ถ้าใครมาล้างข้อมือถึงข้อศอกนะทำน้ำละหมาดใช้ไม่ได้ต้องล้างมือนะครับถึงข้อศอก และคำว่าถึงข้อศอกข้อศอกต้องเปียก ทั่วน้ำต้องทั่ว บางคนนี่นะรีบเร่งในการทำน้ำละหมาดเอาน้ำ ใส่มือใส่ฝ่ามือแล้วก็เทลงไปราดลงไป ข้อศอกเปียกทั่วหรือไม่ไม่สนใจนะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญมากเราต้องพิถีพิถันในการทำน้ำละหมาด แล้วก็สุนนะอีกประการหนึ่งก็คือว่ามือของเราต้องถู นะสางนิ้วมือนะถูให้ทั่วถูลูบถูข้อศอกเพื่อต้องการที่จะให้น้ำมันไปถึงข้อศอกทั้งหมดนะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่าการทำน้ำละหมาดนั้นต้องพิถีพิถันนะครับบางคนรีบเร่งนะทำน้ำละหมาดมือบางทีล้างมือถึงข้อศอกมือก็ไม่ได้ล้างไปล้างข้อมือถึงข้อศอกบางคนล้างมือถึงข้อศอกก็จริงแต่ข้อศอกไม่เปียกดังนั้นตรงนี้น้ำละหมาดใช้ไม่ได้นะครับต้องพิถีพิถันกันนิดนึงนะครับในการทำน้ำละหมาด กอละตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าวะไอดียะกุมอิลันมารอฟิก คำว่าและมือทั้งสองของพวกเจ้านะครับอิลันมารอฟิกไปจนนะและจงล้างมือทั้งสองของพวกเจ้าเนี่ยไปจนถึง ข้อศอก นะครับวะไอดียะกุมอิลันมารอฟิก จุมฮุรอัลมุฟัสซิรีนนะครับ นักตัฟซีรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบอกว่าคำว่าอิลาในที่นี้บิมะนามามีความหมายแปลว่ามาพร้อมกับ นะ กะมากอละตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งที่ว่าวะลาตะกูลูอัมวาละฮุมอิลาอัมวาลิกุม และพวกท่านทั้งหลายอย่าได้กิน บรรดาทรัพย์ของพวกเขาอิลาอัมวาลิกุมนะพร้อมกับ ทรัพย์ของพวกเจ้า นะครับบางคนไปแปลว่าอย่าได้กินทรัพย์ของพวกเขาไปยังทรัพย์ของพวกเจ้านะความหมายนี้คำว่าอิลาในที่นี้แปลว่ามาก็คืออย่าได้กินทรัพย์ของพวกเขานะพร้อมกับทรัพย์ของพวกเจ้าก็คือทรัพย์เด็กกำพร้าเนี่ยเป็นที่ฮารอมเป็นที่ต้องห้ามทรัพย์ของเราเรากินได้แต่ทรัพย์ของเด็กกำพร้าเนี่ยจะไปละเมิดไม่ได้นะครับ อายะกุรอานอายะนี้ก็เช่นเดียวกันว่าไอดียะกุมิลันมารอฟิกและจงล้างมือของพวกเจ้า ไปจนถึงข้อศอกความหมายก็คือพร้อมกับข้อศอกหมายถึงว่าข้อศอกก็ต้องล้างด้วย นะครับข้อศอกนั้นก็ต้องล้างด้วยนะครับ ว่าก็เลยอิบนุกอยยิมนะครับอิบนุกอยยิมอัลญาวซียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้บอกเอาไว้ว่าหะดีษอบีฮุรอยเราะห์ฟีมุสลิม ฟีซิฟะฮ์วูดูอินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูกอซะลายะดัยฮัตตา อัชรอะฟีอาดุดัยฮิยะดุลลุอะลาอิดคอลอัลมิรฟะกัยนิฟินวูดูนะครับ เชคอัลอิบนุกอยยิมนะครับ รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านมาบอกว่าหะดีษของอบีฮุรอยเราะห์นะครับในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมนั้น นะครับที่ บอกถึงลักษณะของการทำน้ำละหมาดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่บอกว่าอันนะฮูกอซะลายะดัยฮัตตาอัชระ ฟีอาดุดัยนะครับอบูฮุรอยเราะห์ได้ทำน้ำละหมาดแล้วก็ได้ล้างมือทั้งสองของท่าน จนกระทั่งนะไปถึงนะครับ แขนต้นแขนของท่านนะครับ อันนี้คือมัน บ่งชี้ว่าข้อศอกนั้นนะครับ ข้อศอกนั้นถ้าข้อศอกทั้งสองนั้นมันเข้าอยู่ในขอบเขตของ มืออยู่ในขอบเขตของ ต้องทำน้ำละหมาด นะครับ ดังนั้นตรงคำว่าการล้างมือถึงข้อศอกก็หมายความว่าต้องล้างข้อศอกด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำน้ำละหมาดอย่างพิถีพิถันการทำน้ำละหมาดอย่างถูกต้อง นะครับเราก็จะต้อง ไปดูตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานจากอัลหะดีษ นะครับเพื่อที่เราจะได้นำมาปฏิบัตินะนำมาทำน้ำละหมาดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ หะดีษแต่ละหะดีษมาเน้นย้ำให้เรานะแต่ละอย่างแต่ละประการในการทำน้ำละหมาดนั้น ดังที่เราได้เรียนกันมาในบทก่อนในหะดีษก่อนหน้านี้ นะได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการอันดับนะครับการเรียบเรียงตามลำดับ นะว่าต้องอันไหนที่อัลลอฮ์ได้เริ่มกล่าวก่อนเราก็จะปฏิบัติเราก็จะทำน้ำละหมาดตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เรียงลำดับเอาไว้ พอมาหะดีษบทนี้ก็มาพูดถึงว่าการล้างมือถึงข้อศอกนั้น นะครับเราก็จะต้องล้างมือ แล้วก็ พร้อมกับข้อศอกด้วยนะครับไม่ใช่ล้างมือถึงข้อศอกแต่ข้อศอกไม่เปียกอันนี้ใช้ไม่ได้ ดังนั้นตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับแต่ละหะดีษนะทำให้เราได้รับทราบถึง วิธีการทำน้ำละหมาดอย่างถูกต้องตามสุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ได้ทำให้เราได้รับทราบว่าอันไหนที่มันเป็นสุนนะห์ นะถ้าบางครั้งเนี่ยเราพลาดไปก็น้ำละหมาดก็ยังใช้ได้อยู่แต่สิ่งไหนที่มันเป็นฟัรดูของการทำน้ำละหมาดตรงนี้พลาดไม่ได้ถ้าพลาดแล้วน้ำละหมาดใช้ไม่ได้ ดังนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็ได้รับความรู้ระดับหนึ่งก็ขอให้เรานั้นได้นำไปปฏิบัติแล้วก็ได้นำไปเผยแผ่ได้นำไปเตือนนะ คนในครอบครัวของเราพี่น้องของเรานะครับที่เขายังรีบเร่งในการทำน้ำละหมาดน้ำละหมาดของเขาใช้ไม่ได้นะครับน้ำละหมาดของเขาไม่ถูกต้องนะแน่นอนเมื่อน้ำละหมาดใช้ไม่ได้น้ำละหมาดไม่ถูกต้องการละหมาดก็ใช้ไม่ได้การละหมาดก็ไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้เรานั้นได้รับความรู้ที่ถูกต้องขอให้เรานั้นได้เป็นผู้ปฏิบัติตามความรู้และขอให้เรานั้นได้ทำการเผยแผ่นะสิ่งที่เราได้รู้นะครับเพื่อผู้คนอื่นก็จะได้รับทางนำนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์